นะครับยากอบบทที่4เราจะอ่านข้อที่8นะครับเราจะอ่านข้อที่8
ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 8 จงเข้าใกล้พระเจ้าและพระองค์จะสถิตอยู่ใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลายเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาด และคนสองใจเอ๋ยจงชำระใจของตนให้บริสุทธิ์
ให้เรามีการอธิษฐานครับพระบิดาครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับปีนี้ เป็นสัปดาห์แรกที่เราจะเริ่มต้นที่จะเดินติดตามพระองค์ขอพระองค์ทรง ให้สติปัญญา กำลังแก่พวกเรา และจิตใจที่ฟื้นฟูใหม่ จิตใจที่เริ่มต้นใหม่ที่จะเดินติดตามพระองค์และพระองค์สิ่งที่ผ่านมาเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่พระองค์ในปีนี้เป็นปีใหม่ เราอยากจะเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ให้ดีกว่าเดิม และเราอยากจะเข้าใกล้พระองค์มากกว่าเดิมขอพระองค์สถิตอยู่กับเราและขอพระองค์ทรง อวยพรพวกเราในปีใหม่ที่จะถึงนี้และพระองค์จิตใจของเราอยากจะเข้าใกล้พระองค์มากยิ่งขึ้นขอฝากเช้าวันนี้ไว้ทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ในยากอบบทที่4ข้อที่8นะครับเราจะเห็นถึงพระวจนะของพระเจ้าบอกเราในข้อที่8บอกว่าจงเข้าใกล้พระเจ้า คำว่าจงหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้า ไม่ใช่เป็นทางเลือกให้แก่เราแต่เราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้าทำไมเราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้า นะครับทำไมเราจำเป็นในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องผมเคยบอกพี่น้องเสมอว่า พระเจ้าไม่เคยบังคับเราที่จะเชื่อพระเจ้า หลายคนเข้าใจว่า ญาติผมนะครับ ปูเพิ่งเป็นพยานให้แก่ผม ญาติผมสังเกตเวลาเขามาเยี่ยมผมที่นี่เขาจะคิดว่า เวลาที่เขาเข้ามาในนั่งห้องประชุมแบบนี้เขาคิดว่าทุกครั้งที่เขาเข้ามาปุ๊บเขาจะไปกลายเป็นคริสเตียนโดยอัตโนมัติเลย เขาก็เลยหลีกเลี่ยงรู้ไหมครับเขาไม่อยากจะเข้ามาในห้องนี้เขาไม่อยากจะมาร่วมประชุมกับเราเขาไม่อยากจะมาฟังพระวจนะของพระเจ้าเพราะเขาคิดว่าทุกพอวินาทีที่เขาเดินก้าวเข้ามาในห้องนี้เขาจะเป็นคริสเตียนอัตโนมัติพี่น้องครับมันไม่ใช่แบบนั้น หลายคนนะครับคิดว่า เวลาที่เราเดินกับพระเจ้า เวลาเป็นลูกของพระเจ้า แน่นอนครับเราจำเป็นจะต้องเดินกับพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้า แต่ เช่นเดียวกันกับพระเจ้าไม่เคยบังคับเราที่จะเชื่อพระเจ้าและพระเจ้าไม่เคยบังคับเราที่จะเข้าใกล้พระเจ้า แต่เราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้าแต่เรา ไม่ได้ถูกบังคับที่จะเข้าใกล้พระเจ้า เพราะการที่เราเข้าใกล้พระเจ้านั้นพี่น้องครับ อยู่ที่เรากับพระเจ้า เราต้องเลือกในชีวิตของเราเราต้องตัดสินใจในชีวิตของเราว่าเราอยากจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขนาดไหน และความสัมพันธ์นี้ก็จะบ่งบอกถึงพระพรในชีวิตของเรา ก็จะบ่งบอกถึงการเติบโตขึ้นในชีวิตของเราว่าเราจะเป็นยังไง นะครับซึ่งการเข้าใกล้พระเจ้าพี่น้องครับในปีที่แล้วไม่มีใครย้อนกลับไปได้ แต่ในปีนี้เป็นสัปดาห์แรกพี่น้องครับเรา จำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้า คำว่าจงหมายความว่า เราจำเป็น พระองค์ทรงสั่งว่าเราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้าเพราะทุกครั้งที่เราเข้าใกล้พระเจ้าพี่น้องครับ การเข้าใกล้พระเจ้าคือพระพรในชีวิตของเรา คือประโยชน์ในชีวิตของเรา หลายคนที่ ไม่ได้เข้าใกล้พระเจ้า พี่น้องจะเห็นถึงชีวิต ที่ ไม่ได้รับพระพรในชีวิตของเขา ชีวิตที่ไม่ได้เติบโตขึ้นกับพระเจ้า เราจะเห็นถึงเมื่อโลกเข้ามาพี่น้องครับการเข้าใกล้พระเจ้าคือพระเจ้าอยู่ที่เดิม แต่เราเป็นคนเคลื่อนไหว พระเจ้าอยู่ที่เดิม แต่เราเป็นคนเคลื่อนไหว เราเป็นคนขยับออกจากพระเจ้า ท่านคือทำไมพระเจ้าสั่งเราว่าจงเข้าใกล้พระเจ้า และชีวิตของเราพี่น้องครับเราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้า และใกล้ชิดกับพระองค์และพี่น้องครับพระเจ้าบอกเรา ในข้อนี้บอกว่า จงเข้าใกล้พระเจ้าเพราะพระองค์จะสถิตอยู่ใกล้ท่าน การที่เราอยากจะ ให้พระเจ้าใกล้เรา อยากให้พระเจ้าสถิตอยู่กับเราอยากให้พระเจ้าอวยพรชีวิตของเราอยากให้พระเจ้าทำอัศจรรย์ในชีวิตของเราอยากให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเรา ถ้าเราไม่เข้าใกล้พระเจ้า สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไหมครับ จะไม่เกิดขึ้น เพราะพระวจนะของพระเจ้าบอกเราชัดเจนในข้อนี้ว่า เมื่อเราเข้าใกล้พระเจ้าพระองค์จะสถิตอยู่ใกล้ท่าน หมายความว่าทุกวินาทีที่เราทุกก้าวแรกที่เราก้าวเข้าใกล้พระเจ้าพระเจ้าจะเข้าใกล้เรา แต่ถ้าเราไม่เข้าใกล้พระเจ้าพระเจ้าก็จะไม่ได้อยู่ใกล้เรา และคำอธิษฐานของเราที่เราอธิษฐาน ก็ว่างเปล่า ไม่ได้รับคำตอบ เพราะอะไรครับ ปัญหาไม่ใช่พระเจ้า แต่ปัญหาอยู่ที่เรา ปัญหาอยู่ที่เรา พระเจ้าของว่าจงเข้าใกล้พระเจ้าเมื่อเราก้าวเข้าไปก้าวแรกใกล้พระเจ้ามากขึ้นพระเจ้าก็จะเข้ามาหาเรา แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ก้าวเข้าไปพระเจ้าก็อยู่ที่เดิม เราอยู่ที่เดิม แล้วใครเสียประโยชน์ครับ เราไม่ใช่พระเจ้า แน่นอนการที่เราเข้าใกล้พระเจ้าพี่น้องครับไม่ได้เกี่ยวกับความรอด ไม่ได้เกี่ยวกับการตกนรกไปสวรรค์ เพราะถ้าเราเชื่อในพระองค์ตั้งแต่วันที่เรารับเชื่อในพระองค์ตัดสินใจที่จะรับเชื่อในพระเยซูคริสต์วันนั้นพระเยซูคริสต์ทรงไถ่เราจากความบาปของเรา และพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งให้สำเร็จแล้วและพระองค์บอกว่าจง เชื่อในพระบุตร ผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เมื่อเรารับเชื่อเราได้รับความรอดจากพระเจ้าแล้วแต่ สิ่งที่เราจะต้องกระทำไม่เกี่ยวกับความรอดไม่เกี่ยวกับการตกนรกไปสวรรค์คือการที่เราจะเข้าใกล้พระเจ้า ยิ่งเราเข้าใกล้มาก ชีวิตของเราก็จะเติบโตขึ้น เราจะได้รับพระพร พี่น้องรู้ไหมเราเปรียบเสมือน พ่อลูกกัน ถ้าลูกที่ห่างไกลจากพ่อแม่เป็นไงครับ ไม่ค่อยได้รับพระพร พ่อแม่มีอะไรก็ไม่ค่อยอยากจะให้ลูกที่อยู่ห่างไกล ที่ไม่ได้สนใจพ่อแม่ คือมัวแต่หลงอยู่กับสิ่งที่เขาอยากจะทำ สิ่งที่โลกนี้ให้แก่เขา แต่เมื่อไหร่ที่ลูกที่อยากจะอยู่กับพ่อแม่ รักพ่อแม่ อยากจะดูแลพ่อแม่อยากจะรักษาเกียรติยศของพ่อแม่อยากจะ ให้พ่อแม่ได้รับเกียรติในชีวิตของเขา ลูกที่เป็นแบบนี้พี่น้องสังเกตไหมครับว่าเขาจะได้รับพระพร ลูกที่ให้เกียรติพ่อแม่ลูกที่รักพ่อแม่ลูกที่ใกล้ชิดพ่อแม่ไม่ว่าเราจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้าพี่น้องสังเกตไหมครับว่าลูกเหล่านั้นจะได้รับพระพร ชีวิตของคนเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จเพราะอะไรครับเพราะพระพรของพระเจ้าอยู่ในหลักการที่พระเจ้าทรงวางไว้แล้ว และเช่นกันฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าทำงานกับเราเพราะคริสเตียนแท้ๆนะครับไม่ใช่ศาสนา คริสเตียนแท้ๆเราไม่มีพิธีกรรมวิธีการหรือคุณจะมาทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคุณจะ เพื่อจะได้ไปสวรรค์ไม่เกี่ยว แต่คริสเตียนแท้ๆคือเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เรารับเชื่อตั้งแต่วันที่เราเชื่อ เราได้รับความรอดตั้งแต่วันนั้น เราได้ไปสวรรค์ตั้งแต่วันนั้นเมื่อเราตายเมื่อไหร่เราได้ไปสวรรค์เพราะพระองค์ทรงกระทำเพื่อเราแล้ว แต่พี่น้องครับ ชีวิตของเรา จะดีขึ้นหรือแย่ลง ขึ้นอยู่ที่ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า การเข้าใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นผลดีของเรามากเท่านั้น ผลดีไม่ได้ขึ้นอยู่ที่พระเจ้าแต่ผลดีอยู่ที่เรากับพระเจ้า ที่พระเจ้าจะให้แก่เราและอวยพรเรา และการเข้าใกล้พระเจ้า พระเจ้าพูดว่ายังไง ในท้ายข้อที่8บอกว่า จงเข้าใกล้พระเจ้าและพระองค์สถิตอยู่ใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลายเอ๋ยจงชำระมือของท่านให้สะอาด พี่น้องครับ เวลาที่เราเข้าใกล้พระเจ้า เวลาที่คนหนึ่งจะเข้าใกล้พระเจ้า สิ่งหนึ่งจะต้องเกิดขึ้นก็คือการถ่อมใจ เวลาที่เราจะเข้าใกล้พระเจ้าเราจะต้องถ่อมใจ เวลาที่เราจะเข้าใกล้พ่อแม่เช่นกันเราก็ต้องถ่อมใจ ถ้าเราเย่อหยิ่งเรามีความเย่อหยิ่งในตัวของเรา เราไม่ถ่อมใจ ความสัมพันธ์ก็จะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ดี เพราะเราคิดว่าเราไม่ได้ให้เกียรติ เราจะเถียงเราจะบ่นเราจะว่านะเพราะเราไม่ได้ถ่อมใจและการที่เราถ่อมใจลงเข้าใกล้พระเจ้าหมายความว่า เราพร้อมที่จะ ยอม ชำระมือของเราให้บริสุทธิ์ และคนสองใจเอ๋ยจงชำระใจของท่านให้บริสุทธิ์ เวลาที่เราถ่อมใจเข้าใกล้พระเจ้า พี่น้องครับพี่น้องสังเกตไหมว่าคนที่ใกล้ชิดพระเจ้าชีวิตจะเริ่ม สะอาด ชีวิตจะเริ่มบริสุทธิ์ ชีวิตจะเริ่ม ความบาปในชีวิตของเขาก็จะเริ่มน้อยลง และความบริสุทธิ์ก็จะมากขึ้น พระพรก็จะมากขึ้นไปตาม แต่เมื่อไหร่ที่เราห่างไกลจากพระเจ้า ชีวิตเรายิ่งสกปรกมากขึ้น ความบาปก็จะมากขึ้น ความผิดก็จะมากขึ้นแต่ถามว่าเราตกนรกไหมไม่ตกครับ แต่เราได้รับพระพรไหมไม่ เราจะมีปัญหามากขึ้นในชีวิตของเราและสิ่งต่างๆที่เข้ามาแล้วเราก็จะรู้สึกท้อในการเดินกับพระเจ้า และทำไมเราจำเป็นพี่น้องครับเราจะต้องตัดสินใจของเรา ในการที่จะเข้าใกล้พระเจ้ามากกว่าปีที่แล้ว ในปีนี้พี่น้องครับเราเจอกับปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าพี่น้องจะเจอกับปัญหาชีวิตตัวเองตอนนี้หรือไม่ แต่พี่น้องเจอปัญหาโควิดแน่นอน ปัญหาในประเทศของเรา และต่อไปก็จะเป็นปัญหาในบริษัทของเรา และมันก็จะไปหาไปถึงตัวเรา และเวลาแบบนี้พี่น้องครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเรา ในปีใหม่นี้ ไม่ใช่ห่างไกลจากพระเจ้ามากขึ้น ผมคุยกับอาจารย์ชมิต อาจารย์บอกว่า ผมคุยกับอาจารย์ว่า อาจารย์เราควรจะมีประชุมวันศุกร์ไหมศุกร์ที่แล้ว อาจารย์บอกว่า เราจำเป็นจะต้องมีมากขึ้นไม่ใช่มีน้อยลง เราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นไม่ใช่น้อยลง เราจะเป็นจะต้องพึ่งพระเจ้ามากขึ้นไม่ใช่น้อยลง ยิ่งเราเจอปัญหามากขึ้นคนที่จะช่วยเราและผู้ที่อยู่ข้างๆเราและรักเราคือพระเจ้า แล้วหลายครั้งพี่น้องครับ พอเราเจอปัญหา แน่นอนครับสุดท้ายผมเชื่อว่าถ้าการระบาดมากขึ้นรุนแรงมากขึ้นสุดท้ายเราจะต้องถูกปิด และการประชุมก็จะน้อยลง พี่น้องสังเกตไหมครับเวลาที่เราประชุมน้อยลงเกิดอะไรขึ้นครับเราเข้าใกล้พระเจ้าหรือเราถอยจากพระเจ้า เราถอยจากพระเจ้า เรายิ่งห่างพระเจ้ามากยิ่งขึ้นแต่พระเจ้าบอกว่าจงเข้าใกล้พระเจ้า และพระเจ้าจะอยู่ใกล้ๆเรา ซึ่งพี่น้องครับในเวลาแบบนี้เราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้า เวลาที่เราเข้าใกล้พระเจ้าพี่น้องครับ เราจะรู้สึกปลอดภัย เราจะรู้สึก มั่นใจในพระองค์มากยิ่งขึ้น เรารู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าพายุจะเกิดขึ้นแต่ชีวิตเราพระเจ้ายังดูแลเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราห่างไกลจากพระเจ้า ความรู้สึกนั้นจะหายไปจากชีวิตของเรา เพราะพระเจ้าทรงสัญญาในข้อนี้ยากอบบทที่4ข้อที่8จงเข้าใกล้พระเจ้าและพระองค์จะสถิตอยู่ใกล้ท่าน นี่คือพระสัญญาของพระองค์นั่นคือสิ่งที่พระองค์สัญญาแก่ลูกของพวกทุกคนว่า ทุกก้าวที่คุณเดินเข้าใกล้พระเจ้าพระเจ้าจะเข้าใกล้คุณ ยิ่งคุณก้าวเข้าไปใกล้ยิ่งขึ้นพระองค์ก็จะเข้าใกล้เรามากขึ้น แต่ปัญหา อยู่ที่เรา อยู่ที่เราว่าเราอยากเข้าใกล้พระเจ้าไหม และพี่น้องครับคำว่าจงหมายความว่าเราขาดไม่ได้ เราขาดพระเจ้าไม่ได้เราจะห่างไกลจากพระเจ้าไม่ได้เราจะทิ้งพระเจ้าไม่ได้เราจำเป็นจะต้องมีพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาและเราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้ามากกว่าปีที่แล้ว เราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้าและคริสตจักรของพระเจ้าจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้ามากกว่าเดิม พี่น้องไหมครับว่าตอนนี้คริสตจักร ในภาวะที่เราเจอตอนนี้คริสตจักรที่อเมริกาถูกข่มเหงอย่างหนัก จากแต่ก่อนเขาประชุมกัน 4-5 พันคน ตอนนี้อยู่หลักร้อยคน พี่น้องลองคิดดูว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น แล้วตอนนี้จากที่เขาประชุมในห้องแอร์แบบนี้ตอนนี้เขาไปต้องประชุมใน ที่จอดรถ ทุกอย่างถูกตัดขาดลงมากขึ้นและพี่น้องรู้ไหมครับผมถามว่ามันเป็นผลดีต่อใครครับ ไม่ได้เป็นผลดีต่อพวกเรา ผมถึงบอกพี่น้องว่าผมเรียนรู้อย่างหนึ่งในการปิดคริสตจักรครั้งที่แล้ว ผมเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือ ผมเห็นแล้วว่าเราขาดพระเจ้าไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้ามากกว่าปีที่แล้ว เราจำเป็นจะต้องพึ่งในพระเจ้ามากกว่าปีที่แล้ว เราจำเป็นจะต้องใกล้พระองค์มากกว่าปีที่แล้ว นี่คือพี่น้องครับเราเริ่มต้นใหม่ปีที่แล้วเราย้อนกลับไปไม่ได้ผมเห็นชีวิตของพี่น้องหลายคน พี่น้องครับยิ่งถอย ยิ่งแย่ ยิ่งถอยยิ่งแย่ เวลาที่เราไม่มีพี่น้องครับเวลาที่เราไม่มี ไม่ใช่ไม่มา ยิ่งเราไม่มียิ่งเราจำเป็นจะต้องมาหาพระเจ้า ยิ่งเราไม่มียิ่งเราจะต้องเข้าใกล้พระเจ้า ไม่ใช่ไม่มียิ่งถอย พี่น้องรู้ไหมครับ เมื่อเราหยุด พี่น้องเคยว่ายน้ำทวนกับกระแสน้ำไหมครับ เมื่อไหร่ที่เราหยุดว่าย เราถูกพัดไปตามน้ำ เราเป็นคริสเตียนพี่น้องเราอยู่ในโลกนี้เราเป็นเหมือนคนที่กำลังว่ายน้ำทวนน้ำทวนทิศทางน้ำเรากำลังต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่าง และเมื่อไหร่ที่เรายอมแพ้เมื่อไหร่ที่เราไม่เข้าใกล้พระเจ้า เราจะถูกโลกนี้พัด การพัดไปตามน้ำไม่ได้หมายความว่าเราจะตกนรก แต่เราจะห่างไกลจากพระเจ้า และพี่น้องรู้ไหมว่าเวลาที่เราถูกน้ำพัดไป มันไม่ได้ ไปแค่ทีละเมตร มันไปทีละ10เมตร มันไปทีละ20เมตรมันไปเป็นกิโล แล้วสุดท้ายเรารู้ตัวอีกทีเราห่างไกลจากพระเจ้า โลกนี้นะครับเรากำลังเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้ 5G กำลังจะมาหลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะมาและโลกกำลังจะเปลี่ยนไปถ้าเราไม่ระวัง และถ้าเราไม่ตัดสินใจที่จะเข้าใกล้พระเจ้า พี่น้องจะรู้ตัวอีกทีพี่น้องจะห่างไกลจากพระเจ้ามาก และพอพี่น้องรู้ตัวอีกทีปัญหามากมายทับถมชีวิตของเรา แล้วเราก็เดินกับพระเจ้าไม่ได้ นะครับเราจำเป็นปีใหม่นี้ ที่เราจะเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นเราดูในฮีบรูบทที่10ครับข้อสุดท้ายของเราในเช้าวันนี้ ฮีบรูบทที่10ฮีบรูบทที่10ข้อที่19ถึง25
ฮีบรูบทที่10ข้อที่19ถึงข้อที่25นะครับในหน้าที่2437เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเมื่อเรามีใจกล้าที่จะเข้าไปในที่บริสุทธิ์ที่สุดโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ตามทางใหม่และเป็นทางที่มีชีวิตซึ่งพระองค์ได้ทรงเปิดออกสำหรับเราทั้งหลายโดยม่านนั้นคือเนื้อหนังของพระองค์และครั้นเรามีมหาปุโรหิตสำหรับครอบครัวของพระเจ้าแล้ว ก็ให้เราเข้ามาใกล้ด้วยใจจริงด้วยความเชื่ออันเต็มเปี่ยมมีใจที่ถูกประพรมชำระพ้นจากการวินิจฉัยผิดและชอบที่ชั่วร้ายและมีกายล้างชำระด้วยน้ำใสบริสุทธิ์ให้เรายึดมั่นในความเชื่อที่เราทั้งหลายรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระวิญญาณนั้นทรงสัตย์ซื่อและให้เราพิจารณาดูกันและกันเพื่อเป็นเหตุให้มีความรักและกระทำการดีซึ่งเราเคยประชุมกันนั้นอย่าให้หยุดเหมือนอย่างบางคนเคยกระทำนั้นแต่จงเตือนสติซึ่งกันและกันและให้มากยิ่งขึ้นเมื่อท่านทั้งหลายเห็นวันเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว
เอเมน นี่คือยุคสุดท้ายนะครับที่พระวจนะของพระเจ้ากำลังบอกแก่พวกเรา พี่น้องครับเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะต้องเข้าใกล้และข้อ22บอกเราว่า22บอกว่าก็ให้เราเข้าใกล้ด้วยใจจริงด้วยความเชื่ออันเต็มเปี่ยมด้วยมีใจที่ถูกประพรมชำระให้พ้นจากการวินิจฉัยผิดและชอบที่ชั่วร้ายและมีกายชำระ ด้วยใจอันใสบริสุทธิ์ พี่น้องครับเราจำเป็นจะต้องเข้าใกล้พระเจ้าด้วยใจของเรา ผมบอกเสมอครับว่า อะไรก็ตามที่เราทำด้วยใจ ทำด้วยความรักที่เรามีต่อพระเจ้า นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้เราอยู่จุดนั้นได้นาน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ทำด้วยใจ ทำเพราะหน้าที่ เราจะอยู่ตรงนั้นได้ไม่นาน ในการเข้าใกล้พระเจ้าเช่นกันให้เราเข้าใกล้ด้วยใจจริง เข้าใกล้ด้วยใจจริง ด้วยความเชื่ออันเต็มเปี่ยม ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบนี้ เรายังไม่ได้เข้าใกล้พระเจ้า เช่นกันเวลาที่พี่น้องจะมาคริสตจักร พี่น้องจะต้องมาด้วยใจ ถ้าพี่น้องมาด้วยใจ พี่น้องรู้ไหมครับว่า มันจะแสดงออกโดยการกระทำ ไม่ว่ามันนั้นมันจะยุ่งขนาดไหนมันจะลำบากขนาดไหนเราก็จะมาเพราะใจเรามา และเวลาที่เราไม่ได้มาพี่น้องเกิดรู้ไหมว่าใจเราอยากจะไปคริสตจักรเราอาจจะอยู่อีกที่หนึ่ง แต่รู้ไหมครับใจเราไม่ได้มีสันติสุขในที่ที่เราอยู่ เพราะใจเราอยากจะมา แต่ถ้าใจเราไม่อยากจะมา ถึงตัวเรามา เราก็ไม่มีความสุข เราก็ไม่ได้รับพระพรจากพระเจ้า เวลาที่เรามาโดยที่เราไม่ได้มาด้วยความจริงใจ อย่างแรกพี่น้องจะไม่ได้รับพระพรจากพระเจ้า ไม่ว่านักเทศจะเทศดีขนาดไหนไม่ว่าพระวจนะของพระเจ้าจะเป็นความจริงมากขนาดไหนพี่น้องจะไม่รับอะไรเลย <coughs> เพราะพี่น้องไม่ได้เข้าใกล้พระเจ้าด้วยความจริงใจ และด้วยความเชื่ออันเต็มเปี่ยม และเวลาที่เรารักพระเจ้า เวลาที่เราเข้าใกล้พระเจ้าด้วยความจริงใจ ด้วยความเชื่ออันเต็มเปี่ยม พี่น้องจะเห็นว่าชีวิตของเรา ค่อยๆเกิดผล ค่อยๆเติบโต ค่อยๆได้รับพระพรในชีวิตของเรา และพี่น้องครับเมื่อเราค่อยๆเติบโตกับพระเจ้า เมื่อเราเข้าใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้น เราจะเห็นว่าชีวิตของเราเริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆพี่น้องว่าปีที่แล้ว ไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ตรงไหน กับพระเจ้า แต่ปีนี้พี่น้องครับ พี่น้องจำเป็นจะต้องเข้าใกล้มากกว่าเดิม โควิดรอบสองไม่ได้เหมือนโควิดรอบแรก และผมไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดจะอยู่ตรงไหน แต่พี่น้องครับ ถ้าเรามีพระเจ้าเราไม่ต้องกลัวอะไร แต่ถ้าเราไม่มีพระเจ้าเรามีอะไรมากมายจะต้องกลัว เพราะทุกสิ่งพี่น้องครับใครเป็นคนสร้าง พระเจ้าเป็นคนสร้าง ถ้าเราเข้าใกล้พระเจ้ามากกว่าเดิม ทุกสิ่งจะโอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราห่างไกลจากพระเจ้ามากกว่าเดิม ทุกสิ่งจะมีปัญหาในชีวิตของเรา และในพระวจนะของพระเจ้าบอกเราชัดเจนว่า ข้อ 23 ให้เรายึดมั่นในความเชื่อที่เราทั้งหลายได้รับไว้นั้น โดยที่ไม่หวั่นไหวเห็นไหมครับ พระเจ้าต้องการให้เรามั่นคงในความเชื่อของเรา มั่นคงในพระเจ้าเข้าใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้น เพราะว่าพระองค์สู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและพระเจ้าจะกระทำในสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้24และให้เราพิจารณาดูกันและกันเพื่อเป็นเหตุให้มีความรักและการกระทำดี ซึ่งเราเคยประชุมกันนั้นอย่าให้หยุด เหมือนอย่างที่บางคนเคยกระทำนั้น จงเตือนสติซึ่งกันและกัน และให้มากยิ่งขึ้น พี่น้องครับเวลานี้ไม่ใช่น้อยลง แต่มากขึ้น ไม่ใช่เข้าใกล้พระเจ้าน้อยลงแต่เข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น ปีนี้ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่พระเจ้ารู้ พี่น้องไม่รู้ว่าพรุ่งนี้พี่น้องจะเจออะไรบ้างแต่พระเจ้ารู้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราห่างไกลพระเจ้ามากขึ้นพี่น้อง เราเตรียมตัวกับปัญหาของโลกที่จะเข้ามา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าสัญญาที่จะดูแลพวกเรา พี่น้องอย่าลืมนะครับ การเข้าใกล้พระเจ้าอยู่ที่เราต้องเลือก ต้องตัดสินใจ เราก้าวเข้าไปพระเจ้าก็จะก้าวมา เราก้าวเข้าไปก้าวที่สองพระเจ้าก็จะก้าวเข้าที่สองมา ถ้าเราก้าวก้าวที่สามพระเจ้าก็จะก้าวเข้าที่สามมา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ก้าว พระเจ้าก็อยู่ที่เดิม ข้อแม้คือเราจะต้องเข้าใกล้พระเจ้า เพราะเรา จำเป็น ต้องเข้าใกล้พระเจ้า คำว่าจำเป็นคือเราขาดพระเจ้าไม่ได้ เราขาดพระเจ้าไม่ได้ โลกนี้มนุษย์ในโลกนี้ขาดพระเจ้าไม่ได้พี่น้องรู้ไหมคนที่ไม่มีพระเจ้าคนนั้นจะตกนรก คนที่ไม่มีพระเจ้าคนนั้นจะพินาศ ไม่ใช่ตอนนี้นะครับแต่ตอนที่เขาตาย ตอนที่เขาตาย ในยอห์นบทที่3ข้อ16บอกเราชัดเจนว่าผู้ใดที่ไม่มีพระบุตรผู้นั้นจะ พินาศ แต่ตอนนี้เรามีพระเยซูคริสต์ เราเชื่อในพระบุตรของพระองค์ และพระองค์บอกว่าผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เราจำเป็นต้องเข้าใกล้พระองค์มากยิ่งขึ้น เราจำเป็นจะต้องพึ่งในพระองค์มากยิ่งขึ้นปีใหม่นี้ ผมอยากเห็นพี่น้องเข้าใกล้พระเจ้า รับใช้พระเจ้า ได้รับพระพรมากยิ่งขึ้น เห็นพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของพี่น้องมากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากในเช้าวันนี้ หวังว่าพี่น้องจะคิดทบทวนชีวิตของเราในปีที่แล้วว่า เราเป็นยังไงกับพระเจ้า เราเข้าใกล้พระเจ้ามากขนาดไหน หรือเราห่างไกลกับพระเจ้ามาก บทเพลงที่แล้ว ทำให้เราว่าพระองค์นำเรากลับบ้าน หมายความว่าอะไรครับ หลายครั้ง เราห่างไกลจากบ้าน พระเจ้าว่า พระเจ้าต้องการให้เรากลับบ้าน พระเจ้าต้องการให้เราเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น